คึกคักครับ ผมเห็นความกระตือรือร้นของทั้งผู้สมัคร แล้วก็ผู้ปฏิบัตินะครับ ผู้สมัครก็ดูเหมือนจะเข้าใจกฎเกณฑ์กติกาได้เป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ที่เห็นมาวันนี้ก็รู้สึกสบายใจมากๆครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อมาติดตามบรรยากาศการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภา หรือการเลือกสวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งในวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นการเลือกระดับอำเภอ
วันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินการจัดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา หรือการเลือกสวในระดับอำเภอ ซึ่งจะมีการเลือกพร้อมกันทุกอำเภอทั่วประเทศ และทุกเขตในกรุงเทพมหานคร โดยประธานกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่ไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี และในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พร้อมกับให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ โดยเน้นย้ำความถูกต้องตามระเบียบที่ได้มีการซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
ท่านก็จับมือเต็มที่เชื่อมือเรา รอบแรกรอบสองครับ ครับ คุณรัฐบาลนะครับถ้าประชิดไปก็ขยับได้นะครับ เจอกันครับ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง ลงพื้นที่ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหอประชุมโรงเรียนบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสังเกตการณ์และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและคึกคักมากๆครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ ให้ใช้วิธีจับฉลาก ในเขตอำเภอ มีผู้สมัคร ครบทุกกลุ่มในสายเดียวกันแล้ว ให้มีการนับคะแนนโดยเปิดเผยในแต่ละสายทีละกลุ่ม เริ่มจากกลุ่มเลขน้อยไปหาเลขมาก
จากนั้นนายอิทธิพรได้เดินทางไปยังหอประชุมโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และต่อเนื่องไปยังหอประชุมสโมสรตำรวจเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยประธานกกตได้เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เรื่องของความถูกต้อง ครบถ้วน และความรอบคอบในการทำงาน
ทั้งทั้งผู้ว่านะครับท่านนายอำเภอที่เกี่ยวข้องก็ระดับอำเภอท่านนายอำเภอเป็นประธาน การเลือกระดับอำเภอนะครับได้คุยกับผู้บังคับการตำรวจ ก็ทุกท่านทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีนะครับประเด็นที่เป็นคำถามระหว่างกันเราก็ถามซักซ้อมจนเกิดความเข้าใจชัดเจน เราไม่มาถามกันตอนปฏิบัติวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในการปฏิบัติก็เชื่อว่าก็เห็นได้ว่าผู้ปฏิบัติมีความพร้อมอย่างจริงจังสามารถที่จะปฏิบัติถือว่าเป็นการให้บริการกับผู้สมัครด้วยครับและก็เกิดความมั่นใจครับ
สำหรับการเลือกสวในระดับจังหวัดนั้นจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการเลือกระดับประเทศจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามลำดับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะมาติดตามพร้อมๆกันกับที่นี่ กกต Talk Special ครับ